สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้ ไม่เจตนา หัวข้อเรื่องนะครับ ลืมชื่อไปละ ไม่เจตนา และก็ไม่ได้จงใจ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันโดยใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้ต้องขอบคุณพระเจ้าเลยนะว่า เรามีคน ที่ จะมาลี้ภัยกัน7ท่านแล้วครับเป็นเลขสมบูรณ์จริงๆนี่ไงครับคุณฮันนี่ครับคอมเมนต์มา จันหนิงนะครับ แล้วก็แอนตี้มอย เอ็มวิภาคุณสันนิรักษ์คุณกมลทิพย์แล้วก็คุณซีมอน เอ็มนะครับ ก็คือว่าทุกคอมเมนต์นี่ดีมากนะแต่ว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะเข้าเมืองลี้ภัยกันแล้วครับเพราะว่าเรามีคนครบแล้ว เรามาดู ในพระคัมภีร์หลักการ ที่จะเข้าไปอยู่เมืองลี้ภัยได้ โยชูวาบทที่20ข้อ3ครับพระคัมภีร์บอกงี้ครับว่า เพื่อให้ผู้ฆ่าคนที่ได้ฆ่าคน โดยไม่เจตนาหรือไม่จงใจ จะได้หนีไปอยู่ที่นั่น เมืองเหล่านี้จะได้เป็นที่ลี้ภัยของเจ้าเพื่อให้พ้นจากผู้แก้แค้นแทนโลหิตครับ เราเห็นนะครับ อย่าไปติดอยู่กับคำว่าฆ่าคนนะ เอาตรงที่ ไม่เจตนาไม่จงใจครับ วันนี้พระคัมภีร์กำลังบอกเรางี้ครับว่า วิธีการไปอยู่เมืองลี้ภัยครับ ก็คือว่า ไม่ว่าคุณทำผิดอะไรมา โดยที่ไม่เจตนาหรือไม่จงใจ นี่เป็นหลักการ กฎหมายเบื้องต้นเนี่ย101เลยนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่เจตนาไม่จงใจคุณสามารถหนีเข้าไปอยู่ในเมืองลี้ภัยได้ครับ แล้วก็ พ้น จากคนที่จะมาแก้แค้นคุณเขาไม่สามารถที่จะแก้แค้นคุณได้ แต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดสมมติว่าพอพวกเรารู้แบบนี้แล้วเป็นไงครับ เราก็เลย บอกว่าเราไม่เจตนา เราไม่ได้จงใจใช่ไหมแล้วนี่มักจะเป็นเหตุผลของเราเสมอเลยนะเวลาทำอะไรบอกไม่ได้เจตนาใช่ไหมครับ แต่ขอหยุดกันอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นเรากลับมาดูที่พระคัมภีร์ครับวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าถ้า คนนั้นทำผิดอะไรมันก็ตามถึงแม้กระทั่งฆ่าคนโดยไม่เจตนา หรือไม่จงใจ สามารถหนีไปอยู่ที่นั่นได้ครับ เมืองนั้นจะเป็นที่ลี้ภัย ให้พ้นจากผู้ที่แก้แค้น แทนโลหิตครับ วันนี้เราคิดอะไรออกบ้างครับ คิดว่าดีมากเลย เราจะได้ไปกันใช่ไหมครับ หรือคุณอาจจะไม่คิดอย่างนั้นนะคุณอาจจะคิดว่า มันเป็นที่ที่ ซ่องสุมหรือเปล่านะครับเต็มไปด้วยคนทำผิด นี่เป็นเรื่องจริงในชีวิตของเราเลยนะ บางคนก็เรียกที่พวกเราซ่องสุมกันเนี่ย เรียกง่ายๆว่าคริสตจักร เป็นที่ซ่องสุมรวมคนบาปนะครับ พอคิดอย่างนั้นปุ๊บเป็นไงครับ ไม่กล้าไปซ่องสุมเลยนะแต่ว่าวันนี้พระคัมภีร์บอกงี้ครับว่าไม่ว่าคุณจะทำผิดอะไรมาก็ตามโดยที่ไม่ได้เจตนาหรือไม่ได้จงใจครับ ลองกลับกันสิครับ ถ้าวันนี้คุณทำอะไรบางอย่างโดยเจตนา และโดยจงใจ คุณก็ไม่สามารถอยู่ในเมืองลี้ภัยได้ครับ และพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สำรวจใจครับพระองค์ทรงทราบ พระองค์ดูแป๊บพระองค์รู้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ในใจ ขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้ครับ เวลาที่เราเป็นผู้ตัดสินนะ ให้เราตัดสินตามหลักการเนี่ยครับ สามารถที่จะเปิดโอกาสให้คนเข้ามาลี้ภัยได้ แต่ในขณะเดียวกันครับเมื่อเราเป็นคนนั้นนะครับ เรารู้ว่าแม้เราจะทำผิดอะไรมาก็ตามโดยที่ไม่ได้เจตนาและไม่ได้จงใจ พระเจ้าได้มีเมืองลี้ภัยไว้สำหรับเราทุกคนครับ ดีใจด้วยครับทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในเมืองลี้ภัยแล้วครับ และวันนี้หลักเกณฑ์เบื้องต้นง่ายๆครับก็คือว่าคุณ ต้องยอมรับว่าคุณ ไม่ได้เจตนา ไม่ได้จงใจ และคุณปรารถนาจะได้รับการช่วยเหลือนั้น เพียงคุณอธิษฐานครับแล้วบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าฉันได้ทำผิดบางอย่างหรือแม้กระทั่งเป็นความผิดอันใหญ่หลวง และไม่ได้เจตนา ไม่ได้จงใจ แต่อยากขอพระเจ้าเปิดประตูต้อนรับฉันเข้าไปในเมืองลี้ภัย และคุณจะสามารถเข้าไปที่นั่นทุกคนได้ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสพิเศษที่เราสามารถที่จะเข้าไปลี้ภัยได้ พระเจ้าเรารู้ว่าหลายหลายครั้ง เราเอง ได้ถูกล่อลวงเราได้ทำโดยไม่ได้เจตนาเราไม่ได้จงใจที่จะทำความผิดเหล่านั้น และเราขอบคุณพระองค์ที่นี่เป็นโอกาสสำหรับเราทุกคนที่เราสามารถที่จะลี้ภัยในพระเยซูคริสต์ได้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับคิดเห็นยังไงเขียนคอมเมนต์กันมานะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ